สวัสดีครับ นี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณนะครับ วันนี้เราจับสัญญาณความเปลี่ยนแปลงจากความเป็นไปภูมิภาคเอเชียครับ เอเชียสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ประเทศในเขตอบอุ่นได้ก้าวข้ามผ่านเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิหรือสปริงมาโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ อุณหภูมิในหลายพื้นที่จึงสูงขึ้นครับในระดับที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงรวดเร็วกว่าช่วงฤดูหนาวมาก นี่คือแผนที่พยากรณ์อุณหภูมิสูงสุดเอเชียโดย แฮมเบอร์ ดอท คอม นะครับที่น่าสนใจก็คือแถบเอเชียตะวันออกตอนบนครับที่จีนนั้นอุณหภูมิสูงสุดมากกว่า ยี่สิบ องศาแล้ว ญี่ปุ่นก็เกือบจะ ยี่สิบ องศาแล้วนะครับมีทางเกาหลีครับ สิบ องศาต้นๆขณะที่อุณหภูมิต่ำสุดก็พบว่าไม่ค่อยแตกต่างจากตัวเลขอุณหภูมิสูงสุดที่เห็นอยู่นี้เลยนะครับแสดงว่าเอเชียตะวันออกตอนบนอากาศกำลังสบายๆไม่แตกต่างระหว่างวันมากแต่ถ้าเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วความร้อนกำลังเข้ามาเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนครับที่เมียนมาจึงมีการได้ประกาศเตือนประชาชนระวังอันตรายจากรังสี ยู วี ในช่วงฤดูร้อนหลังจากค่าดัชนีรังสีอุลตราไวโอเลตเพิ่มสูงขึ้นมากขณะที่ก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะพุ่งสูงสุดในเดือนเมษายนนี้ที่เป็นเดือนที่มีอากาศร้อนที่สุดของประเทศครับสำหรับค่าดัชนี ยู วี ในเวลาเที่ยงวันเมืองสำคัญสำคัญของประเทศก็คือที่เกาะสองสูงสุดนะครับวัดได้ สิบสามจุดแปด ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงจัดมากทีเดียวนะครับทวาย สิบสองจุดแปด กรุงเนปิดอร์ สิบสองจุดสาม และมันดาเลย์ สิบเอ็ดจุดห้า ครับสำหรับภาพใหญ่ของลักษณะอากาศเอเชียในแต่ละพื้นที่นั้นเป็นดังนี้นะครับเอเชียตะวันออกตอนบนนั้นความร้อนสูงขึ้นครับปักกิ่งชัดเจนครับสูงสุด ยี่สิบหก องศาแล้วโซลเซี่ยงไฮ้วันนี้ครับอาจจะมีฝนนะครับโซนจีนตอนใต้สัปดาห์นี้อากาศสดใสเป็นส่วนใหญ่แต่ภาพรวมอากาศก็ได้ร้อนขึ้นกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ เอ อี ซี ครับเวียงจันทร์ยังคงร้อนที่สุดนะครับอยู่เช่นเดิมครับ สี่สิบเอ็ด องศาสูงสุดนะครับส่วนใต้ไทยลงไปนั้นมีฝนตกครับโซนเอเชียใต้ตอนบนนั้นอากาศยังเย็นส่วนตอนล่างบริเวณศรีลังกานั้นความเสี่ยงฝนได้เพิ่มมากขึ้นและสุดท้ายครับเอเชียตะวันตกเฉียงใต้อากาศแจ่มใสแดดแรงเกือบทุกพื้นที่เตหะรานยังต่ำสุด เจ็ด องศานี่คือความเป็นไปภูมิภาคเอเชียเจาะลึกกันต่อกับลักษณะอากาศไทยครับ ช่วงนี้ขอให้คุณผู้ชมเตรียมระวังอันตรายจากความร้อนนะครับจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนั้นได้กลับเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนร้อนสุดอยู่ในภาคเหนือและอีสานนะครับอุณหภูมิสูงสุดเตรียมขึ้นไปถึง สี่สิบ องศาในช่วงปลายสัปดาห์นี้และเมื่อร้อนมาฝนจึงลดลงขอให้ระวังอันตรายจากรังสี ยู วี และปัญหาหมอกควันไฟทางภาคเหนือที่จะกลับมารุนแรงเพิ่มมากขึ้นครับสภาคใต้ตั้งแต่วันพฤหัสบดีนี้คลื่นกระแสลมตะวันออกจะเข้ามาปกคลุมทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นเตรียมระวังนะครับฝนตกในทะเลตรงไหนคลื่นจะสูง สอง เมตรครับ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามข้อมูลและกิจกรรมต่างๆของรายการ TV สามร้อยหกสิบ องศาได้ที่ ทีวี สามหกศูนย์ ซี เอช สาม ดอท คอม เลยนะครับ เราจะกลับมาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือ TV สามร้อยหกสิบองศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน